มันไม่ได้
ครับผม ไป F หนึ่งหนึ่ง ครับผม
ไม่เห็นเลย ไปไหนไม่รู้ ไม่เห็นแล้ว
ลั่นทุ่งลั่นทุ่งครับผม
ตัว แม่คนดี แม่ขาดูตัว
อืม ไหนไม่หาไม่เจอ
อ๋อ นี่ยายไอ้ขวดกันเลย
ไม่เห็นเลย ไม่ค่อยเห็น
ตามเครื่องบิน
บินไกลไปเปล่า
มันไก่
เออ น้องแป้งบอกมันไกล
มันมันมันไม่ หายไปไหนเนี่ย ให้เอาไปเนี่ยขโมยเนี่ย
เลี้ยวแคบๆสิ เออเลี้ยวให้วงแคบๆอย่างเงี้ย
ป้าสีกันแล้ว
อย่าเลี้ยวไปไกล
เอาด้วย เนี่ย คนเดียว
ชนกันมั้ง
มันมืดแล้วเนี่ยมันมืดแล้วอะ
หมดแรง
หาบ้านไผ่
แบตหมดพอกันเลย
มันขาวแหละ
มันเช้าแล้วที่ไหนแล้วมันมืด
อะไร แวบ
<laughs> เอาบันทึกหน่อย